สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันๆก็ไม่ได้นั่งทำอะไรนะคะ ก็ได้นั่งเฝ้าบ้านอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลสงกรานต์เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆที่เดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับต่างจังหวัด ก็ให้เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ จากใจที่ห่วงใยคนหนึ่งนะคะ ส่วนเจ้าบ้านเองไม่ได้ไปไหนเลย ยายพัดก็คงเฝ้าบ้านเนาะ ปล่อยให้ลูกหลานเด็กๆเข้าไปสนุกกัน เราเป็นคนแก่เฝ้าบ้านเนาะ เพราะว่าสุขภาพเรายังไม่ดีนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ อาจจะบกพร่องในการไลฟ์นะคะ ไม่ได้ทักทาย ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าสถานที่เรามาอยู่นี้มันก็ไม่เหมาะสมที่เราจะไปนั่งไลฟ์หรือนั่งคุยออกอากาศเนาะ ยังไงก็ขอให้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดเป็นปกติดีนะคะ จะได้คุยทักทายเพื่อนๆได้นะคะ ทีนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่ในจุดที่เรามันไม่มีความพร้อมเนาะ เอาไว้รับลมชมวิวที่ท้องนาเหมือนเดิมนะคะ เราจะได้ดูชมบรรยากาศภายในท้องนาด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ เทศกาลสงกรานต์นี้ก็เป็นปีใหม่ของไทยๆนะคะ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงด้วยเถิด สาธุนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ คิดถึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ